สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักค่ะพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จออกณพระตำหนักวังสวนกุหลาบประทานพระวโรกาสให้นางสิริเกศจิรกิติรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายบริหารสาขาบริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลจำกัดนำคณะกรรมการจัดโครงการประกวดผลงานศิลปะเซ็นทรัลบัณฑิตน้อย Idea We Do Artistic Contest สองพันสิบ เฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานดังกล่าวเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและนำผู้ชนะเลิศการประกวดระดับภูมิภาคเฝ้ารับประทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีด้วยความจงรักภักดี ที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชประชาชนและคณะบุคคลไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้ทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปอาทิคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากจังหวัดตากพระภิกษุสงฆ์วัดเกาะแก้วอรุณคามและนักเรียนโรงเรียนประเทียบวิทยาทานอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีชมรมผู้สูงอายุเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครชมรมแม่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบลกะปางอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชองค์การบริหารส่วนตำบลโคกขมิ้นอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยผู้บริหารและแพทย์จากโรงพยาบาลตันตกเสงประเทศสิงคโปร์ที่มาศึกษาการดำเนินงานของโรงพยาบาลสิริราช และที่ชั้นสองห้องจุฬาภรณ์ตึกสยามินคณะบุคคลและประชาชนต่างไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงทุ่มเทพระวรกายปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรมาเป็นเวลานาน